อาทิตย์ที่แล้วผมพูดถึงเรื่องคุณชัชชาติไปแต่ผมยังไม่มั่นใจว่าคุณชัชชาติเนี่ยท่านทำงานเป็นจริงหรือเปล่าเพราะหลังจากที่ผมตำหนิไปในเรื่องของการตรวจสอบทุจริตร้อยวันพันปีไม่เคยนะที่จะชี้แจงให้ประชาชนทราบก็เลยตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยทันทีที่รายการออกไปก็บอกว่าตรวจสอบเสร็จแล้วผิดวินัยไม่ร้ายแรงลงโทษเงินเดือน 2% ระยะเวลา1เดือนโน่นนี่นั่นมันเป็นการคอร์รัปชันขั้นมโหฬารเลยยังหาตัวคนรับผิดชอบไม่ได้เชียวเลยเพราะว่าข้าราชการที่คุณสอบไปได้ระดับเล็กเมื่อเป็นระดับเล็กแล้วเนี่ยมันจะกล้าตัดสินใจสั่งซื้อของแบบนั้นเหรอทำได้แต่เพียงโอนผู้อำนวยการที่รับผิดชอบในเรื่องของทางวัฒนธรรมการกีฬาไปทำงานอีกหน้าที่หนึ่งคล้ายๆเหมือนกับเป็นการลงโทษไม่ใช่คุณชัชชาติคุณต้องดูตามไฮรักีโครงสร้างอำนาจขององค์กรว่าไอ้เครื่องอันนี้เนี่ยที่โกงคอร์รัปชันกันเนี่ยถ้าจะสั่งซื้ออนุมัติเนี่ยใครเป็นคนอนุมัตินี่ผมไม่อยากจะมาสอนมวยคุณชัชชาตินะแต่ผมมีความรู้สึกนะคุณชัชชาติคุณไม่จริงใจต่อการปราบปรามการคอร์รัปชันเรื่องนี้สอบไม่ยากหนึ่งตามโครงสร้างขององค์กรคือกทม ใครเป็นคนรับผิดชอบสามารถจะอนุมัติในการสั่งซื้อเครื่องจักรเครื่องข้าวของแบบนี้ได้ใครข้อที่สองแล้วการนั้นทำตามระเบียบหรือเปล่ามีคณะกรรมการไหมถ้ามีคณะกรรมการคือใครถ้าคณะกรรมการชงมาว่าให้หัวหน้าซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองเขาตัดสินใจแล้วบอกน่าจะสมควรซื้อก็แสดงคณะกรรมการนี้มีปัญหาในเรื่องความโปร่งใสคุณชัชชาติไม่ได้ยากอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวปัญหาอยู่ที่ว่าคุณจะตั้งใจทำหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วการสอบคุณชัชชาติคือมวยล้มต้มคนดูผมฟันธงไม่ได้เลยงานนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่ารัฐบาลกทมยุคคุณชัชชาติผู้ว่านั้นเป็นยุคที่การคอร์รัปชันเยอะที่สุดแล้วไม่สามารถจับใครได้เลยของแบบนี้คุณสามารถสอบเองได้เมื่อสอบเองได้คุณสามารถที่ตัดสินใจดำเนินคดีได้เลยไปแจ้งความตำรวจได้ว่ามีการคอร์รัปชันนี้แต่คุณไม่ทำคุณชัชชาติแล้วยังทำโปสเตอร์สิวแสงกทมขอชี้แจงกระบวนการสอบทุจริตเครื่องออกกำลังกายยังไม่ยุติถ้าคุณชัชชาติตั้งใจจะปราบปรามเรื่องนี้จริงคุณชัชชาติมอบอำนาจให้กับกองบัญชาการสอบสวนกลางกองปราบให้เข้ามาสอบสวนหน่อยเรื่องนี้อยากจะดูว่าเส้นทางการเงินเข้ากระเป๋าใครบ้างชาวบ้านที่อ่านรายละเอียดอ่านข้อมูลจากสื่อเขาดูแล้วมันทุจริตชัดๆแพงเกินจริงอุปกรณ์ลู่วิ่งไฟฟ้า1เครื่อง 759,000 บาทที่จีนบริษัทเดียวกันเนี่ยขายให้กับกองทัพจีน 10,000 บาทแม่งแพงกว่า70 เท่าคุณไม่เอะใจบ้างเลยเหรอชุดดัมเบลพร้อมชั้นวาง1เครื่อง 276,000 บาทคุณชัชชาติคุณเนี่ยเป็นผู้ว่าที่แข็งแรงที่สุดในโลกคุณก็คงจะเข้าไปในห้องไอ้พวก fitness center คุณคงยกโน่นยกนี่คุณก็รู้ที่ผมอ่านอันนี้เนี่ยคุณเห็นหมดแล้วใน test ถ้าคุณมีสติปัญญานิดหนึ่งซึ่งคุณมีอยู่แล้วปัญหาคือคุณจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองและที่สำคัญที่สุดมีคนฆ่าตัวตายเกี่ยวหรือเปล่ากับเรื่องเกี่ยวกับถูกสอบแล้วคนที่ไม่เกี่ยวไม่ผิดไม่ผิดยังไงคุณแจ้งให้ทราบหน่อยได้ไหมคุณกลายเป็นผู้ว่าที่มีวุฒิภาวะคุณวุฒิที่สูงมากชาติวุฒิก็สูงแต่การบริหารจัดการงานของคุณผมตั้งข้อสงสัยมากและผมตำหนิคุณในเรื่องฟุตบาทผมบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากที่เมืองไทยเนี่ยแม่งซ่อมฟุตบาทกันทุกปีไม่ใช่ซ่อมนะรื้อของเก่าเอาของใหม่ใส่เข้าไปท่านผู้ชมผมประหลาดใจมากผมไม่กล้าว่าคุณหลอยถ้วยเพราะว่าทำผมพวกคุณหลอยถ้วยนี่ถือว่าให้เกียรติพวกคุณมากเหลือเกินผมกำลังบอกว่าพวกคุณไม่น่าจะเป็นนักการเมืองถ้าไหนๆจะเป็นนักการเมืองทั้งทีเป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพหน่อยได้ไหมให้ประชาชนเขามีความหวังหน่อยได้ไหมคุณไม่พูดอะไรออกมาเนี่ยไม่มีใครเขาว่าคุณโง่หรอกบางทีเนี่ยเงียบไว้เฉยๆยังจะดีกว่า